นี่จ้ะพี่น้องป้องไป ฮ้อนเหือแตกเหือแตน ถอดเสื้อถอดเอี่ยมแล้ว สิพากินส้มตำ ส้มตำแต่ว่าเป็นขาวๆว่ะ ยายบลบ่เน้นบ่ได้ใส่ปลาแดกหลายใส่พ่อมันอันนั้นบัดนี้ตำบักพริกพี่น้องว่ามันจะของตำแหลกพะนะระเบิงระเบิง ใส่บักพริก7-8หน่วยระเบิง บักพริกยังเป็นหน่วยคือเก่าอยู่ ถ้ามันแตกนี่ก็ห่วยมันแตกมันก็เผ็ดนั่นแหละ จังโม่หวานๆ แคบหมู แคบหมูดองแล้วเฮ็ด ญาติเฮ็ด เสี่ยวมาอัน แจงใส่นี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 ่ บอนหวานนี่ แต่ว่าแบ่งมากิน แบ่งมากินกับตำบักหุ่งก่อน มาพี่น้องระเบิงระเบิงผักหลายๆ ยั่วๆจ้ายั่วๆ กรอบทะลุฟ้าบ่บัด ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนเจ้าของปลูกไว้เนี่ย ในสวน เบื่อตัวนี้กินหรอบ่เก็บมากินให้เที่ย เราจะอม เดี๋ยวบนเฮ็ดคลิปไว้ยังมาให้เขาไปเปิดเบิ่งอยู่ ยังมาให้เขาไปอ่านคอมเมนต์ยังมาให้เขาไปหยังมีลูกสาว ลูกสาวยายบลไปเปิดไลน์ เขาไปส่งของให้แม่เราบัดนี้ เขาเลยมาเปิดไอ้ไลน์ส่งไอ้ เด็กพัสดุให้ลูกค้า ก็เลยไปเห็นของคุณจารุบัน เพิ่นแอดเพิ่นส่งอันนั้นมาทางไลน์สั่งครีม แพ็คไปแล้วเด้อ เอามาให้เอาไปส่งให้ บายบายค่อยๆเพิ่นละ เอาให้ไปส่งให้ มันเขาเสียงหย่ำดังเจ็บๆ คนเชียงหูอีกบ่ กินไปว่าไปสไตล์ไอ้บน สไตล์คนเสียสิน มีคนตอน ซื้อให้อยู่เด้อ ยายบนคนเสียเส้นมาสั่นเขาว่า <laughs> ยายบนคนเสียเส้นฮะ เม็ดกระถิน ว่าจังไหนมาผมมาพู แคบหมู ช่วงว่างแรงยบนอันให้ญาติเฮ็ดมาให้ขายอยู่แพ็คละ100แต่ตอนนี้พากันยากก็เลยบ่ได้เฮ็ด มันสิติดเนื้อน้อยหนึ่ง หมูติดมันติดเนื้อน้อยหนึ่ง ชอบอยู่ กินกับตำบักหุ่ง หรือเอาไปแกงใส่หน่อไม้แกงใส่บอนหวานแกงใส่ขี้เหล็กก็ได้ ทั้งแดดทั้งครึ้ม ฝนก็ได้พี่น้องเอ้ย สิตกให้ได้บ้านปุ๋ยก็บ่ตกมื้อใดก็จมแต่น้ำฟ้าน้ำฝน ขัวแล้วแล้ว ขัวอัน น้ำพริกแล้วแล้ว ให้ลูกสาวปั้นถ่า ของกับพักเบรกไม่กินข้าว คุยกับพ่อใหญ่ยูเคตื่นขึ้นก็โทรมา มื้อนี้วันศุกร์ว่าจะได้กลับบ้าน นอนบ้าน ไปหาบักฟ้อยลูกชายเพิ่น <laughs> หมาบักฟ้อย ไปฮอดก็ไปแวะเอาหมาก่อนอยู่บ้านหลังเก่า ให้หลานเบิ่งไว้ให้ หลานชายแล้ว เบิ่งไว้ให้ ขับไปหอดบ้านปุ๊บ ถอดเสื้อผ้าเร็ว ฝากโทรมาเลย เดีย กลับมาหอดบ้านแล้วเด้อ พ่อใหญ่โรมาเนีย ส่งสติกเกอร์มาเต็ม หน้าฟีดแมสเซนเจอร์อยู่ เจ้าบ่มาสอนหยังสอนผลไม้แล้ว พ่อใหญ่โรมาเนีย ผลไม้ในสวนแล้วอะ บักเชอรี่บักแอปเปิ้ลแดงตั้ม ดอกไม้แล้วก็งามงาม บักลิ้นฟ้า หวาน มันเขาได้เหรอ
ไปไสมาคือบ่เห็นบ่เห็น
ก็ไปเที่ยวมา
โอ้ยบ่ค่อยเห็นนะ
บัดนี้มาแล้วข้อยก็ไปเก็บตะเห็ด
เออ ได้บ่
ได้เก็บเห็ดเผิ่งว่าหันได้ว่าซั่นได้ขายพุ่นน่ะ
ไปเพิ่นคือบ่มีว่าหมู่บ้านเนี่ย
มันไว้แล้ว
ไปหมู่บ้านไปกับอีเนยบ่มีเลย
มันไว้แล้วเดี๋ยวนี้เขาไปเก็บเห็ดโคกเขาไปเก็บเห็ดเพาะตัวจะคือบ่ไป
จักว่า
มื้ออื่นเขาบักเหน่งสิไปอยู่ไปนำเขาบ่ บ้านตะลอกเขาสิไปบ้านตะลอก
ไปไกลแท้
เอาเขาสิไปตะดึกแม่เขารถใหญ่ไปแม่
โอ้ไกลโพด
สิไกลหยังสารคามนิดนึงอ่ะ ยายซานเนี่ยสิพาหมู่ไปอ่ะ
เนี่ย
ว่าสิบักเหน่งเป็นคนขับว่าไปเอารถบักเหน่งว่า สิไปกับมาเปียงเจ้า ออกมาหาหมู่เขาแต่เช้า ตี 4 ตี 5 บ่ใครมีคนเห็นยายบลดอก พอยายบลบ่ไปไส บ่ไปเลาะบ้านเป็น ตลาดนัดบ้านเจ้าของยายบลก็บ่ไป ยายบลไปตลาดนัดไกลๆ ไปตลาดนัดโคกกลางตลาดนัด เมืองยาง คนบ้านเจ้าของก็เลยบ่เห็น บ่เห็นยายบล ต่อไปจริงมันก็คือเขาป่าเห็ดไปเลย บางเทื่อเวลาไปใส่มาใส่ไปพ้อกันจั่งซี้ บ่อนชุมนุมจักหน่อย เอาอยู่บ้านยายตีว่ามันบ่อยู่ มันไปเมืองนอกอีกแล้วสินะ ถาม แล้วบ่เป็นหลังเฮือนคนเป็น เวียกมีก็เฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของ พ่อใหญ่รู้มาเนี่ย เป็นหยังยายบลจั่งบ่อยากคุยนำว่าเตียง ยายบลคิดว่า ลาวรู้มาก ลาวรู้ ลาวอาจจะมีความเจ้าชู้แล้วก็ตั๋วยายบล พ่อใหญ่เนี่ย ลาวว่าลาวบ่เคยมีเมียไทย ลาวว่าที่ลาวเว้าไทยได้เพราะว่าลาวเรียนเอา ลาวเรียนในคอมลาวว่า ยายบลก็เลยบ่อยากเชื่อลาวปานใด เราใส่คำว่า ที่รักไว้โพด ใส่คำว่าที่รัก ใช้คำว่ารักเปลืองอ่ะ ทุกคน เวลายายบลคุยกับไผ ยายบลจะสังเกตการเว้า เว้าแบบปากหวาน อ่อยเยื่อ โอ้ยอิ่มแล้ววันนี้ทุกคนเลย เดี๋ยวเอาซ่องใส่บักแตง เอาก้อนถอยนี่ก่อน อันนี้ก็กรอบดีดี แคบหมู แคบหมูทำเอง ญาติทำบ่แม่นยายบนทำดอก เดี๋ยวแกงใส่ บอนบานมื้ออื่นนี่ล่ะ ใส่ปลาย่างพร้อม ห่อนเอาฝนสิตกอีกเหรอบ่ กินแล้วท้องมันสิอ้วน แห้งออกกำลังกายอยู่ มันบ่ออกกำลังกายพี่น้องกำลังลดพุง ได้หลายเติบแล้วล่ะ รู้สึกว่า ยุบลงไปเยอะอยู่ กินหยังกับ โยโย่ไหวแน่หน่อยนึง มันจะบ่ได้ผล แตงโคตรหวานเลยอ่ะ มันออกทราย ออกทรายน้ำตาลเลยทุกคน กล้วยฉาบยายบนเฮ็ดมันก็ยังเป็นถุงอยู่เด้อ จักสิกินได้หยังแหน่แต่ละมื้อ มันสิซ่าความกินอ่ะ คือยายบนเป็นคนบ่ ค่อยกินอีหยังลำลีลำไร คาบที่กินได้ก็คือคาบนี่ คาบที่กินได้คือคาบเที่ยง หวานครับพี่น้อง เย็นหน่อยน้อย ดอกไม้ถือฝน กำลังบานสะพังเลยกุหลาบกำลังบานเต็มมาหันไปตัดกิ่งตัดหยังให้มันอีกอยู่ ดอกใดที่เขาบานเขาโรยแล้ว ถ้าเขาไปตัดเนี่ย เขาสิปรุงยอดออกมาออกดอกอีก แล้วถ้าเขาบ่ตัด มันก็สิพยายามแทงนอแทงกิ่งออกตามขอน มันซ่าแล้วกิ่งมันจะเล็ก แล้วดอกมันจะไม่ใหญ่ แต่ละมื้อพี่น้อง ออกกำลังกายแต่ว่ากิน จะพยายามทำตรงนี้ให้มันกระชับเนี่ย ฮังผึ้งเขาเนี่ย เขาถามมาแล้วมันจะมีฮังผึ้งไหมบ่ กระชับขึ้นนะอาทิตย์กว่า ได้บนเห็ดได้อาทิตย์กว่ารู้สึกว่า มันบ่ย่านตรงเลงแฮง ต้องเอาให้เฟิร์มให้ได้ ท้องนี่จะกินนั่งมันสิสวดจูงูมันบ่ แบบลงเลยเด้ทุกคน พอ บ๊ายบาย